มาแล้วค่
นี่คือชั้นสามแล้วใช่ไหมฮะ
นี่ออกมาจากลิฟต์
ชั้นสามออกมาจากลิฟต์
โอ้ ออกมาจากลิฟต์
นี
นี
นี่่ดูเป็นคุณนายทันทีเลย
่
บ้านมีลิฟต์นี่มันโก้
อ่ะ
แล้วแรกๆตอน
นะ
เออ
ซื้อนะเวลาเพื่อนโทรมาอยู่ไหนอยู่บ้านใหม่ที่มีลิฟต์อะมึง
เออ
อ่า
เนี่ย
มันเลิศตรงนี
เ
้
เออ
ออ
อยู่บ้านใหม่ที่มันมีลิฟต์
ที่มีลิฟต์
ใช่
อ่ะ
ป่ะ
เฮ้ยนี่เรา
มึง
เออ
จะได้เจอแฟนคุณไหมเนี่ยเจนนี่
ได้เจอแน่นอนค่ะเพราะ
เออเจอลูกอันนี้ห้องใครแล้วเนี่ย
อันนี้ห้องหนูเอง
อ่าถึงสักที
อ่าถึงแล
ถึ
้ว
ใช
งสักทีถึง่สักที
อ่านี่ค่ะสามีหนูเอง
อ่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
คุณยิวเอ
ครับอ๋อ
อุ้ยหล่อนะเนี่ย
อ
เนอะ
พี่ก็หล่อเหมือนเดิมเลย
เออกำลังทำอะไรโอ้เล่นเกม
เนี่ย
ใช่ค่ะเขาแบบนี่แหละมีทุกชั้น
มุมของเขาเหรอ
ชีวิตเอ่อ
อืม
เออเขาเรียกว่าเออพักผ่อนเฉย
ชีวิต
พัก
พักผ่อน
อ่าพัก
ผ่อน
เฉย
ผ่อน
เป็นมุมพักผ่อนของคุณยิว
โอ้โหพักผ่อนนี่ดูไม่ธรรมดานะเนี่ยโอ้โห
ๆเออรุ่น top top ทั้งนั้นค่ะ
นั่นไง
เดี๋ยวนี้แบบว่าเป็นยังไงเนี่ยห้องกลายเป็นห้องพ่อแม่แล้ว
ใช่ค่ะอันนี้ก็คือ
คือนอนด้วยกันไหม
พี่ตอนแรกเราวางแผนว่าสี่คนคือต้องนอนด้วยกันแต่
อ่า
อืม
เอาจริงๆไม่ได้
ไม่ได
คนพี่ต้องเข้านอนตั้งแต่หนึ่งทุ่มคน
้
อ่า
อืม
เล็กบางทีสองทุ่มมีร้องจากร้องอะไรก็คือกลายเป็นต้องแยกก็พ่อคนนึงแม่คนหนึ่ง
เออ
อ๋
วุ่นวายมากค่ะตอนนี้
เออ
อ
เป็นอะไรที่
แบ่งหน้าที่กันยังไงอะตอนเนี้ยตอนเนี้ยคืออ่าสมมติคนหนึ่งก็ไปโรงเรียนละอีกคนนึงเป็นลูกสองเดือนอยู่อย่างเงี้ยมันแบ่งกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม
ยังไง
ก็คือตอนแรกเลยที่เพิ่งคลอดเนี่ยก็คือสามีจะเป็นกะดึก
ๆอืม
หนูจะเป็นแค่กลางวันเพราะว่ากลางคืนเราแค่ตื่นปั๊มนมแล้วก็ทิ้งตัวหลับทิ้งตัว
อ๋อ
เออ
หลับแต่ตอนนี้กลายเป็นว่าไม่ได้และนอนด้วยกันไม่ได้กลายเป็น
อืม
เออ
สามีก็เอาคนโตเพราะคนโตติดพ่อมาก
เออ
อืม
เราก็ไปนอนกับคนเล็กอะไรอย่างเงี้ย
อ
อ๋
ค่ะใช่
ื
อเออ
ถ้า
ม
เออ
คิดถึงกันก็ไลน์หากัน
ว้า
เหรอ
ชอบชอบความเรียกสามีนะ
ย โอ
ไม่เพราะว่าเหมือนจาย่าเขาจะตื่นร้องตอนกลางคืนอย่างเงี้ยครับแล้วก็ยูจินพอน้องร้องเขาก็แบบสะดุ้งตื่น
้ อ่า
เขาก็จะตื่น
ทำให้ตอนเช้าเขางงเงีย
เอ
อืมอืม
แล้วก็ต้องแบ่งไว้
อ
ก็จำเป็นต้อง
ห้องนี้
ดีแล้ว
แยก
ใช่ครับ
ดีแล้ว
อืม
อ่ะมุมนี้
มาเลยค่ะอันนี้เป็นมุมแบบเตียงนอนที่เราเตรียมไว้แปดฟุตเพราะจากนอนสี่คน
อ่ะ
เออ
แต่ว่าคิดว่าคงจะได้นอนสี่คนตอนน้องสักสี่เดือนขึ้นมั้งคะพอเริ่มนอนยาวถึงจะน่าจะได้นอนด้วยกัน
เออ
อืม
ใช
แต่ยังไงก็
อืม
่
ต้องนอนด้วยกันแน่นอนแหละแต่ไม่ใช่ช่วงนี้
อืม
อุ้ยแต่ทำไมเอสเนี่ยนะเตียงสูงเหมือนกันเนาะ
ตอนแรกต้องโตกว่านี้อีกหน่อย
ใช่ค่ะเอาแบบเอาเอาความนุ่มค่ะเพราะว่าถ้าตรงนี้มีการเคลื่อนไหวคนที่หลับอยู่จะไม่รู้สึก
อ๋อ
อ๋
ครับ
เนี่ยเข้าเรื่องอีกแล้วไม่ใช่นะมันเป็นอย่างนั้นจ
อเข้าใจ
<laughs>
ริงๆคนขายเขาบอกมา
เข้าใจเข้าใจเดี๋ยวนี้แบบ
ยังไงนะใครนอนยังไงนะเดี๋ยวเจนนี่นอนนี่
ใช่อ่ะยิวกับยูจินนอนนี่เจนนี่นอนกับคนเล็กอีกห้องหนึ่ง
ยิวยูจีนนอนนี่ อ๋อ
อื ม
แล้วใครอยากจะมุ่งไปหาห้องใครเจนนี่อยากจะมุ่งมาห้องนี้หรือ
โอ้ย
บางคืนก็มาขอนอนด้วยแบบ
น
บางถามทุกคืนเวลาแบบพอเราจะนอนเนี่ยถามว่าคืนนี้ตัวเองจะให้เขานอนห้องยูจินหรือห้องจาย่า
ี่
เอ้ยเราก็มีถามถามเขาว่ากลัวเขาคิดถึงไง
ชอบก็เล่นถาม
เออ
ว่าว่าอยู่ด้วยกันมาสี่ปีไม่เคยแยกนอน
โธ
เออ
แล้วหนูร้องไห้ด้วยนะหนูเป็นซึมเศร้าเลย
่
ฮะ
ฮะจริงเหรอ
คือหนูแบบรักลูกก็รักแต่ว่าชีวิตมันเปลี่ยนอะจากที่เราแบบว่าอยู่ใน
จริงเหรอ
อยู่
อ้อมแขนเขาทุกวันแบบว่าเราอยู่ด้วย
โอ
โอ้อยู่ในอ้อมแขนน่ะ
กันทุกวัน กลายเป็นว่าเฮ้ยจริงเหรอที่เราต้องแบบแยกกันนอนอะมันจริงใช่
แยกกันนอน
อืม
ไหมอะไรเงี้ยแล้วก็มันซึมเศร้าหลังคลอดให้น้ำนมก็เศร้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เหรอ
ใช่แล้วพอมีลูกสองคนมันก็มีความคิดแบบร้อยแปดพันเก้าเข้ามาว่า ฉันแบ่งเวลาลูกโอเคหรือยังวะเนี่ยฉันอุ้มคนเล็กน้อยไปไหมคนโตเขาจะ
เออ
อืมอืมอืม
น้อยใจไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมีอารมณ์แบบนี้
เออ โอ
แล้ว
ใช่
้
panic อาการมันเป็นไงอะ
อ๋อ panic ของเจนนี่คือหนักมากนอนไม่หลับใจใจสั่นจนแทบจะเป็นบ้าเลยค่ะเหมือนอยู่บนชั้นสามจะรู้สึกว่าแผ่นดินไหวตลอดเวลาอย่างนี้เลย
เกิดจากความเครียดเหรอใช่ไหม
หนูว่าอาจจะโดนดราม่าเยอะแล้วก็เครียดเยอะอันนี้อันนี้คือเรื่องจริงเลยค่ะมันสะสม
อืม
มันอยู่ในหัวเราไปแล้วมันสิงอยู่ในร่างกายเราไปแล้ว
อืม
ใครใครว่าดราม่าทำอะไรไม่ได้ไม่จริงนะ
อืม
ทำได้หนูพูดเลย
เนาะ
ครับ
เออ
หนูเป็นคน
นิดนึง
ต่อ
อดทนนะเนี่ย
เออต่อให้เหมือนว่าเราจะแกร่งแล้วเราผ่านมันได้แต่จริงๆมันทำร้ายเราได้นะ
ใช่
นี่คือคนที่เห็นหนูร้องไห้เยอะที่สุดในโลกเพราะว่าปีที่โดนดราม่าหนูร้องทั้งปีแล้วเขาก็ฟังหนูทั้งปีไปเลยค่ะ
เออ
อืม
อ่ะเดี๋ยวเรื่องดราม่าเราจะคุยกันอีกอีกเบรกหนึ่ง
เออเออ
ได้ค่ะ
แต่เห็นบอกว่าด้วยความที่ว่าเจนนี่เนี่ยเขาเป็นคนบ้างานมากทำงานหนักจนเกือบเลิกกันเลยเหรอ
เออ
ไม่ได้เรื่องทำงานมันไม่ได้หรอกครับแต่คือเหมือนเขา balance ไม่ได้อะมัน mindset เขาไม่ได้เขาแบบเขามองแบบตัวเงินเจนในทุกวันนี้ผมบอกเลยว่าเรื่องเงินอ่ะไม่ได้ลำบากเลย
อืมอืม
เรื่องเงินคือไม่รู้จะหาไปไว้ไหนแล้วแต่ว่า
อืม
ผมว่าคนรวยๆเขาเป็นกันเยอะนะครับคือแบบ เขาไม่ได้ทำงานหาเงินเพื่อเงินแล้วเขาแบบรู้สึกว่าถ้าเขาทำแล้วเขาสำเร็จเขาได้เงินอ่ะคือเขารู้สึกว่าเขาชนะ
จนกระทั่งมีวันหนึ่งที่แบบไม่ไปกินข้าวกับสามีเลยอะ
อืม
เพราะมัวแต่ไลฟ์อะ
เออ
อืม
จนจนสามีแบบ น้อยไปน้อยใจไปแล้วน้อยไปแล้วอะไรเงี้ย
บางบางงานมันก็ไม่ใช่ไม่ไม่ไม่จำเป็นต้องทำแล้วอะแต่เจ๊ก็แบบว่าเอาหมดทุก
ใช่
อ่
อย่างทุกงาน
อืม
า
เลยไม่เลือก
ใช่ค่ะ
อืม
เลยคือเขาแบบว่า
อืม อืมอืม
ถ้าเหมือนเรื่องลูกอย่างเงี้ยเหมือนผมใช่ไหมความสำคัญผมจะให้ลูกไว้ที่หนึ่ง
ค่ะ
ครับ
อย่างเงี้ย
อืม
ยกเหนือกว่าผมเหนือกว่าเจนเหนือกว่าทุกอย่างแต่ว่าเจนอะความสำคัญเขาตอนนั้นคือ งาน
งาน
งานเป็นที่หนึ่ง
งาน
อืม
งานกับเงินตอนนั้นความสำคัญบอกว่า
อืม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 
ใช่
ไม่ได้นะ mindset แบบนี้ต้องเปลี่ยนนะไม่งั้นอะลูกมีปัญหาละ
อืมอืม
พี่รู้ไหมเราปรับกันเป็นเดือนอะ
ครอบครัวมีปัญหาละ
อืม
อืม
จับมือคุยกันแบบว่าข้อที่หนึ่งเป็นยังไงข้อที่สองเป็นยังไงปรับปรับปรับตอนแรกหนูก็อีโก้สูงนะมันจะรู้สึกว่า
ปรับยังไงมีกรรมการไหมหรือว่าหรือว่าคุยกันเองหรือว่าไปหาหมอ
เอ อ คุยกันเอง
คุยกันเองเหรอโ
<laughs> ใช่
อืม
หเก่งมาก
แต่กว่าจะคุยกันได้คือต้องลดอารมณ์กันเยอะมากเพราะหนูก็คิดว่าหนูก็
อ่า
เออ
ถูก แต่กลายเป็นว่าวันนี้ทุกอย่างมันมันดีขึ้นทั้งสุขภาพจิตสุขภาพกายแล้วรู้สึกว่าโอเคฉัน
อืม
balance ได้ดีแล้วฉันงั้นขอยึดที่ตรงนี้แหละ
อ่
อ่านี่ไงเขาถึงบอกเนาะ
เออคือตอนคุยกันก็ก็ก็คุยกันสองคน
ครับ ครับคือสิ่งสิ่งที่ผมเปลี่ยนนะคือผมเปลี่ยน
ใช่แต่ทะเลาะกันนะ
mindset เพราะว่าเหมือนถ้าเราชีวิตคู่นะพี่ถ้าเรามาทะเลาะกันทีละเรื่องทีละเรื่องนะ
อ่าอ่า
ไม่จบไม่สิ้น
อืมอืม
แม่งจะเกลียดกันจะตีกันเปล่าๆแล้วถ้าเราแบบทะเลาะกันที่
อืม
mindset เราบอกว่าเอ้ยมันเริ่มต้นจากความคิดแบบนี้
ครับ
ถ้าเราเปลี่ยนความคิดได้อะสุดท้ายทุกอย่างก็จะดีหมดเลยซึ่งมันจริง
อืม
อืม
แค่นั้นเลยครับ
จริง
โอ้
สาม
พูด
คุณก็โชค
มันง่ายนิดเดียว
ตรงๆ
ดีนะคุณได้แฟนที่เขา
เออเออเออ
อืม
แบบ
เออเออพร้อมที่จะบอกเออมี
มีเหตุผลน่ะนะ
แต่ว่าต้องขออวยเพราะว่าเขาแบกรับทุกอย่างไม่ว่าจะปัญหาครอบครัวหนูปัญหาด
อื
อืม
ราม่าสังคม
ม
อืม
ปัญหาที่หนูเจอตั้งแต่เด็กที่คาราคาซังปัญหาสุขภาพหนูอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เรารู้สึกว่าเออการมีเขาว่ามันดีกว่าแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นเราควรปรับเพื่อที่จะรักษาเขาไว้
โอ
อื
ใช่อันนี้พี่พี่
้อาวัน
มวัน
พี่บอก
นี้ให้
นี้วันนี้
วัน
รางวัลละเยว
แหละวันนี้แหละ
เออ
มันนอนห้องนี้จบจบ
เดี๋ยว ตั้งกล้องตรงนี้นะมุมมุม
อืม
ว่างไหมคะฝากเลี้ยง
เออ
มุม
ลูกหน่อยค่ะ
เอ
เดี๋ยว
อ
เดี๋ยววางมุมกล้องให้เขาด้วยเหรอพี่ป๋อ
เออไม่ต้องไม่ต้อง
สองสองมุม
อ่ะเดี๋ยวพาไปดูห้องเด็กๆกัน
ไม่ใช่มีพี่เลี้ยงไงฝากแล้วพี่เลี้ยงงานสอง
เราก็จะ
เออ
ชั่วโมง
ใช้ไม้ตายคมเฟก
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
เออ นะ
บ้าบอ
สองชั่วโมงฝากพี่เลี้ยง
ไปไปเชิญครับคุณยิว
โอ้ย
ห้องน่ารักมากอะห้องเนี้ย
อืม
เฮ้ย
เห็นปุ๊บแล้วมันแบบ
แล้วลูกสาว
โอ้โหแม่คุณแก้ม
จ้า แก้มเยอะสองเดือนเมื่อวานเองค่ะ
เอ อ
สองเดือนสอง
เออ
เพิ่ง
เดือน
สองเด
จะสองเดือืน
เอ๊ะ
อน
ได้สองสาวเลย
ใช
สอง่สาวเ
นะสอง
โอ้โหแล้ว
ลย
สาวก็ขอคุณพ่อเขา
ห้องเขาก็น่าร
คุณพ่อตัอนนี้ก็หลง
ก
เลย
น่าดูสิใช่ไหม
ครับ
ใช่ค่ะ
หลงเลย
นะ
นี่อยาก
จากเตะบอลทุกวันกลายเป็นไม่ค่อยไปแล้วอ่ะแบบ
ใช่ไหม
อื
อืม
ไม่ไปไม่ไหวอ่ะ
ไปไหนไม่ได้แล้ว
ม ติด
อืมติด
ติดโลก
ลูกอ่ะ
มากค่ะ
นี่มาอยากให้เห็นอันนี้มากเลย
สารพัดจะโบใช่ไหมจะโบ
คือเขาเขามีเขามีเตียงเขาเรียกนะเปลแต่ว่าเขาไม่ได้นอนนี่
สารพัดจะโบ
ใช่ค่ะไว้จัด
ใช่ไหมเอามาไว้แบบ
พ็อป <laughs> เวลาแบบว่าถ่ายรูปถ่ายอะไรอย่างเงี้ยอินฟลูตัวน้อย
อ้าว อินโฟ
เออลุงมาเยี่ยมนี่รู้จักไหมลุงป๋อนี่
นี่ค่ะน่าหวา
อย่าเรียกลุงได้ไหมเรียกพี่ เวลาโตเขาจะได้ติดคำว่าพี่ไปเลย
เออ
โอ้ยแต่ว่า
ค่ะ
โอ้ยหน้าแบบหน้าตาแบบน่าน่าชังมากเลยอ่ะ
พี่ว่าเหมือนใครกันคะ เหมือนพี่ยูหรือเหมือนเจนนี่
ดูยังดูไม่ออก
เหมือนยูจิน
นะ
ยังดูไม่ออก
เหมือนยูจินเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปดูคนโตด้ว
เออยัง
ย
เอาเหมือนยูจินเหรอ
ดูไม่ออก
ครับ
ใช่ค่ะเหมือนมากเหมือนแฝดเลยค่ะ
อ๋อ
ไปไปไปเราไป
ไปไป
ไป
กันเถอะ
ไปดูยูจินกัน
เดี๋ยวเราจะได้เจอยูจินด้วยเนาะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ กิ้ง นะ
ดูมองดูมอง
คมแฝงไหมลูก สวัสดีครับคุณพี่ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
โอ้ยเดี๋ยว
สวัสดีค่ะก่อน
ค่ะ
เดี๋ยวร้องไห้
สวัสดีค่ะ
คนสวย
เพิ่งตื่นเลยลงมาจาก
เออคน
เออ
รถค่ะ
สว
นี่เพิ่ง
สามขวบ
ย
ไปเรียนหนังสือมา
แล้ว
เอ
ค่ะ
อืม
เป็นยังไงฮะกับโรงเรียนคุณพ่อได้ข่าวว่าโอ้โห
ออ่ะเพิ่งตื่น ดราม่าดราม่า
มีดราม่าเหมือนกัน
เออ
มันไม่ใช่ดราม่าของลูกค่ะ แต่เป็นดรา
ดราม่าแม
อืม
ม่าคุณแม่นี่แหละว่าเออคุณแม่แบบไม่เก่งภาษา
่
แต่ทำไมแบบส่งลูกไปเรียนอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะคุยกับลูกไม่รู้เรื่องจริงมันก็เป็นดราม่าเล็กแต่พอมันเป็นเจนนี่มันกลายเป็นเรื่องใหญ่
เอ
แล้วก็เหมือนแบบเออเขา
อืมอืม
อ
รู้สึกว่าเราเกินตัวหรือเปล่าเพราะค่าเทอมก็
อืม อืม
ค่อนข้างที่
แพง
อืม
จะ
อืม
สูง
นิดนึงอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบ จริงๆเราก็ไม่ได้ค่อยอยากจะตอบยกเว้นเราจะตอบว่าที่เราขายของ
ฮะ
<laughs> ก็เลยตอบไปแล้ววันนั้นก็เลยกลายเป็นว่าโดนดราม่าเพิ่มอีกอะไรเงี้ยใช่เพราะว่า
อ้าวอีก
อืม
เขาแบบให้เราโชว์ skill พูดภาษา
อืม
อ๋อเหรอ
อ๋อ
เออ
แต่ว่าเห็นคุณพ่อนี่ก็ไปร้องมีน้ำตาซึมไหมเกาะรั้วไหมเกาะรั้วไหม
เออ
<laughs> ที่พ่อแม่ทุกคนบอกว่าน่าจะแบบว่า
ก่อกระจก
ต้องมีเนาะ
เออ
ต้องมีนะครับใช่
เออ
แล้วแบบพอเขารู้สึกว่าเฮ้ยนี่ลูกเราแบบเราแบบประคบประหงมมาตั้งแต่แบบ
อ่า
เพิ่งเกิดมาจนถึงวันเนี้ยแบบเขาเข้าสู่สังคมมาอยู่กับเพื่อนๆอย่างผมเป็นอะไรที่แบบสวยงามนะครับอยากให้ทุก
ต้องปล่อยแล้ว เออ
เอ
เออ
คนมี
อ
อะไรแบบนี้จริง
อืม
ตอนแรกนึกว่าลูกจะร้องไห้
อืม
ไม่ไม่
พ่อ
อ่
พอ
พ่อจะหันไปทียืนร้องไห้แล้ว
า ไม่เพราะว่าวันแรกเนี่ยก็คือว่า
ห่วง
เราเลี้ยงมาเราอยู่เขาทุกวัน
อืมอืม
ค่ะ
แต่เนี้ยเราต้องปล่อยไปที่
ๆใช่ครับ
มันก็ห่วง
โรงเรียนแล้ว
ใช่
อะเนาะเออ
เออ
ใช่เขาก็โทรโม้ว่าเออเนี่ยลูกผมเข้าโรงเรียนแล้วนะแม่อะไรเงี้ย
อื มแล้วพัฒนาการน้องเป็นไงบ้าง
โอ้พี่กลับมาจากโรงเรียนวันแรกกลับมาที่บ้านบอกว่า แม่คะ you อยากกิน water
อ่
อ่
เออ
า
าวันแรกกับ
water
water เลยเหรอ
แล้ว feel ที่บ้านแบบเราคนบ้านๆกันอะพอ
เออ
อืม
ยูจินพูดทุกคนหันมามองหน้ากันแบบ
เออ อื
อื
อะไรอย่างเงี้ยก็
ม
ม
ภูมิใจค่ะ
เนอะ
ดีใจดีใจแล้วถ้าอนาคตเขาพูดภาษาอังกฤษได้แบบรัวนี่เราคงแบบปลื้มมาก
คุ้มแล้ววันแรกกลับมา water เนี่ย
อืมได้ได้
ๆใช
คุ้มแล้ว
เออ่
ค่ะ
ช่วงนี้นะเป็นวัยที่กำลังอินแล้วก็กำลังศึกษา
อืม
ภาษาอยู่นะครับผมเวลาอยู่บ้านนะหรือว่าเวลาปิดเทอมเนี่ยคุณพ่อคุณแม่เนี่ยต้องอย่าลืมนะครับต้องพูดภาษาอังกฤษกับลูกๆด้วยนะครับเขาจะได้ไม่ลืมครับผม
และคือพอดีที่บ้านนะคะก็จะพูดภาษาใต้แล้วก็ภาษาไทยเป็นหลักนะคะเราก็เลยรู้สึกว่าเออเราเองก็ไม่ได้คล่องเรื่องภาษาแล้วเราเนี่ยก็มองว่าภาษาอังกฤษเนี่ยจะสามารถช่วยต่อยอดให้ลูกของเราเนี่ยคือ ทำได้ทุกอย่างเจนนี่ก็เลยให้ลูกนะคะเรียนแอป ไฟว์ วัน Talk ค่ะเป็นแอปเรียนภาษาอังกฤษนะคะสำหรับเด็กแล้วก็เรียนตัวต่อตัวกับครูชาวต่างชาติค่ะและก็ยังมีครูเจ้าของภาษาให้เลือกอีกด้วยค่ะที่สำคัญนะคะยังเป็นการเรียนแบบออนไลน์ค่ะจะเรียนที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้สะดวกมากๆค่ะทีนี้จะอยู่บ้านไปเที่ยวอยู่ต่างประเทศนะคะลูกก็ยังได้สื่อสารภาษาอังกฤษอีกด้วยและก็สามารถช่วยให้เขาในเรียนได้อย่างต่อเนื่องเลยค่ะ
จริงเพราะว่าเห็นหลายบ้านนะเริ่มให้ลูกเรียนผ่านแอปนี้กันแล้วนะ
ที่เด็กชอบนะครับผมว่าเพราะ ไฟว์ วัน Talk นะเขาใช้วิธีการเรียนผ่านเกมสนุกๆนะครับเด็กจะได้ลากเส้นได้กดจอนะครับที่เด็กจะได้มีส่วนร่วมกับการเรียนมากขึ้นนะครับแล้วก็ยังได้พูดคุยกับครูต่างชาติแบบตัวต่อตัวเลยนะและได้สนุกกับการเรียนไปด้วยแบบไม่เบื่อเลยครับ
แล้วเวลาเรียนผ่านจออย่างเงี้ยเด็กเล็กอย่างเงี้ยเขาจะมีสมาธิไหมคะ
ครูชาวต่างชาติแต่ละคนนะคะก็จะมีเทคนิคการสอนหรือว่าจิตวิทยาที่ต่างกันสามารถดึงดูดให้เด็กเนี่ยสนใจในการเรียนได้พอเขาเริ่มจะนิ่งไม่ตอบไม่สนใจเนี่ยครูเขาจะมีวิธีการดึงดูดความสนใจเด็กกลับมาได้ตลอดเลยค่ะตอนหลังมารู้นะคะว่าครูชาวต่างชาติเนี่ยเขามีใบรับรองมาตรฐานการสอนจากทีเซลด้วยหลักสูตรก็มีคุณภาพนะคะเพราะออกแบบมาเหมาะกับทุกช่วงวัย
อืม จริง
อีกอย่างที่ชอบคือแอปนี้สามารถดูย้อนหลังได้นะครับเวลาที่ผมกับจีนติดงานเราก็สามารถดูได้ว่ายูจินเขาสนุกกับเกมหรือว่าพัฒนาการได้มากแค่ไหนนะครับ
เอาแล้วเวลาช่วงปิดเทอมหรือเวลาที่เราพาลูกๆไปเที่ยวข้างนอกเนี่ย
ค่ะ
เด็กๆเขาจะเรียนยังไงอ่ะ
ช่วงปิดเทอมนะคะเขาชิลมากค่ะทุกคนเขาให้เลือกเวลาเรียนที่เราสะดวกได้เลยคือหนูเนี่ยพาลูกไป
อืม
เจ๋งมาก
ใต้ไปเที่ยวที่ไหนยูจินก็สามารถเรียนได้ค่ะเพราะว่าเขาเนี่ยมีครูที่จะพร้อมสอนลูกของเราตลอด
ที่เลือกแอป ไฟว์ วัน Talk ให้ยูจินเรียนนะครับเพราะว่าสถาบันนะครับมีประสบการณ์การสอนมามากกว่า สิบสี่ ปีนะครับแถมเปิดสอนมากกว่า ยี่สิบ ประเทศทั่วโลกนะครับ
อืม
น้องยูจินคะชอบไหมคะแอปเนี้ย
พยักหน้า
โอ้ยดู
กำลัง concentrate
ให้แม่หน่อย
เออกำลังสนุก
นี่ดู เขากำลัง
ดูรู้
เลย
สนุกไงเออ
ว่าชอบแน่นอนอืม
กำลังสนุกเลย
ลูกชอบเนี่ยแม่ก็โล่งใจนะคะฝากพ่อพ่อแม่แม่ทุกคนเลยนะคะใครสนใจดาวน์โหลดแอปฟรีกันได้เลยนะ ไฟว์ วัน Talk เขามีให้ทดลองเรียนฟรีด้วยนะคะลูกสนุกคุ้มค่าที่ลงทุนให้ลูกได้เรียนนะคะเจนนี่บอกเลยว่าเป็นอะไรที่คุ้มมากๆที่ให้ยูจินได้ลองเรียนค่ะหัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่เนาะก็พร้อมที่จะ support ลูกเต็มที่ค่ะ
สุดยอดไปเลยเดี๋ยวกลับไปต้องลองโหลดดูบ้างแล้ว
เย้